สวัสดีจ้า เลิกงานแล้วค่ะ กำลังสิออกก็สิไปฉีดยาได้ไหมเนอะ เลิกงานกันได้เนอะ <laughs> ตาลายบะ ก้นก็เร็วแล้วเขาไปหมดแล้ว เหลือแต่เฮา ย่างสองสามคน เนี่ยเลิกงานก็ได้ใหญ่ได้ละ <laughs> ผู้บ่าวซับน้อยว่าเฮาอันเอายืนเธอสุพนไปก็โอ้ยมีผู้บ่าวมอเตอร์ไซค์วิบากกันเลยพี่น้อง เฮาละโอ้ยอ่อนต้อนน้ำคิดน้ำมอเตอร์ไซค์เฮาอืม จะไปฉีดยาต่อค่ะพี่น้องค่ะ อันเซอร์โมกคณะเบิ่งหัวกับลูกเสือเลย <laughs> สวัสดีค่ะ อันบ่ท่านอันนั้น อัน เกงเจออันเขาท่าปิดประตูหนนะเออ เหลืออยู่สองคนฟ้าวเข้าห้องน้ำบ่ได้อัน มัดเผ้ามัดผมกะยะดอก กระสินย่างลงไปพุ่นละ ขึ้นเขาหลัดไปมองหาเฮ็ด มาแล้วรถกำลังหลายคนเลิกงานเนาะ ไปข้ามไฟแดงก่อน กดไหมนั่ง ยายสิข้ามน้ำ <laughs> ข้ามไฟแดงก่อน หอยนั้นติดติดแท้ ไปติดแล้ว รถก็หลายหลายคนเลิกงานนะนะอืมผู้รถหลายหลาย ค่อยก็สิแล่นขึ้นเขาทางนี้ นี่ล่ะ มันเป็นทางอัน ลัดนะนะพี่น้องเออ ก็ต้องไปอันย่างทางถนน มองเขาแล่นออกกำลังกายนำ มองเขาปั่นจักรยานจูงมาลิน จูงมาออกกำลังกายโอ้ย กะเศร้าทะเนาะโอ้ย สิลัดไปมองอันเก็บเพชรนั่นแหละพอดีลงไปใน sport center พอดี มองคลินิกอยู่มองนั้น ว่าไพชีดก็เป็นอัน เป็นสวิงสว่างบางคนก็ บางคนก็เมื่อยบางคนก็ปวดแขน โอ้ยเนาะ ค่อยละบ่อยากไปปานใด ขนาดผู้เบ่าวค่อยแข็งแรง แล้วยังว่าคัดกระตุนกระโตละเบ้าอืม อากาศดีได้พี่น้องเนี่ย เออ ทั้งพุ่นกับถนน ทั้งพุ่น ย่างคือย่างเร็วถ้าย่างคือเฮาเลย สุกลุกสุกลุกกันนะ ผมแล้วปุกปุกปุก ย่างแบบขยุมบุบบุบคือเฮาเลย <laughs> โอ้ได้เซลแล้วแบบนี้ <laughs> อากาศดีพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอัน เดี๋ยวอัน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาไป ก็แดดฮ้อนแล้วบัดนี้อากาศดีล่ะ อันนี้ก็เป็นตาย่างอยู่ เป็นตาย่างเพราะว่าอัน มันบ่เป็นตาย่านคืออัน คือยามหนาวนะยามหนาวมันก็สิมืดเนาะ มืดเร็วเออบ่ายสามนี่ก็ค่ำแล้ว แล้วบัดนี้อัน คนก็สิบ่มีเนาะ อืม เบิ่งเขาปั่นจักรยาน เบิ่งอีน่าเห็นย่างอันทางหน้าเฮาก็ทำงานนำกันได้อืม แต่เราทำอีโรงงานหนึ่งเขาส่งเรามา งานบ่ค่อยมีละแล้วอืม บ่แม่นคนอันอังกฤษดอก เป็นอัน อ้อสำเนียงก็คือคนโปแลนด์นี่นะ เออ คนโปแลนด์คนโรมาเนียบ่ ประมาณนั้นแหละ ฟัง accent เราอืม อ่ะเบิ่งแดดโอ้ แดดดอกพี่น้อง งามงามงามสวยงามอลังการ แดดกำลังดี ถ้าว่าอัน ถ้าเขาอัน จ้างไปตลอดเนาะหอดยามเฮ็ดเนาะโอ้ยได้การเลย ก็สิอันเลิกงานก็สิ สะพายกระตาม <laughs> เอากระตามานำมานะการกระตาหาเฮ็ดเออเกิบบูทนำละสิบ่ไว้ทางนอกโรงงานสิถาม อันผู้จัดการว่าอัน เดี๋ยวค่อยเอาเกิบบูทไว้ทางนอกแล้วค่อยสิไปเก็บเฮ็ดเลิกงาน <laughs> เออนั่นแหละ มันอาจจะมันประจบเหมาะพอดีเวลางามพอดีเนาะทำแปดโมงเช้าเลิกสี่โมงแลงฮะ อากาศคักพอดี บ่บ่ช้า บ่ค่ำบ่เร็วนะนะ อืม หอดแล้วพี่น้องมองเก็บเห็ดระแดกนี่ในเขานี่ล่ะ หลายมองนี่หลายหลายหลายอะไร แดงกินพืชที่เรามาถ่ายวิดีโอนะ มันเขาสิ ลงไปนี่หลับไปอัน ไปฉีดยาในคลินิก นี่นี่เขานี่แหละเฮ็ดหน้าแดงโอ้ยมีครับ เฮ็ดเพิ่งกับเต็มอยู่นะหมดนี่อืม นี่แหละ ป่าเฮ็ดเพิ่งฮะ เฮ็ดหน้าดงหน้าแดง ปานเจ้าของเก็บผู้เดียวหมดป่าพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็สิเลิกงานก็สิเก็บมื้อละชั่วโมงก็พอ เออขันยามเฮ็ดอาแดงก็เต็มอยู่ละพี่น้องน้ำมื้อนี้นะเฮ็ดอาแดงเออเฮ็ดเพิ่ง เฮ็ดเพิ่งอันเฮ็ดเพิ่งขาลายเนาะ มันตั้งมีอยู่ในนี้มันก็กิ้งลงไปเพื่อแล้วก็ลงไปเก็บละมันเป็นเขาแต่ว่าเฮ็ดอาแดงในนี้เนาะเป็นหมู่ มันน้ำขังมองนี้หั่นนะ อืม น้ำขังเฮ็ดเพิ่งขาลายคือกัน เต็มอยู่น้ำหมู่นี้ล่ะ อืม ขนาดอัน เฮาว่างงานเนาะเฮาบ่มีเงินเฮาบ่ได้ทำงานเฮามาทุกมื้อก็ยังออกมื้อ น้ำหมูเขานะกิ้งขลกขลิกลงมาละเฮ็ดนะ เออมันหลาย แม่นหมดละน้ำหมดนี่ค่ะพี่น้องอืม เฮาละอ่อนซ้อน เบิ่งสิลงเขากันเด้อมันนี่ เขาก็สั้นได้สิอัน กิ้งขลกลงนี่แล้วก่อนอัน ไปฉีดยาอันโควิดไป เข็มแรกอือ ผู้บ่าวก็ฉีดได้ละ โอ้โอ้ตาตา เฮ็ดเพิ่งอันดอกหนาๆดอกเยอะๆเฮ็ดเพิ่งหวานก็หลายแล้วนี่นะพี่น้องอือ ปีก่อนพูนก็บ่ได้ถ่ายเจ้าของยังบ่ได้อันเป็นบ้านะมัน YouTube นำ Facebook เนาะ นี่มองนี่ก็เฮ็ดเพิ่งขาลาย หลายเลยนี่นะมองนี่เนี่ยลายอ้อนะ เป็นอันคือเฮามาเห็นนี่ซ้ำโปมือโปมือ มันกำลังอ้อนะนะ เฮาก็ปกไว้ก่อนล่ะเพราะมันบ่มีเพิ่มมาเอาเด้ <laughs> ก็เฮาเป็นเจ้าของเด้โอ้โอ้ ตาย มาเถอะแหละก็มาเก็บมองนี่แหละบัดนี้เขามาเอ็ดอัน เอ็ดเข่าเอ็ดอันนี้แล้ว โอ้ตายคอยสิลงไปทางไหนบัดนี้ ตาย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  เขาเอ็ดอันมองอันเวลาฤดูร้อนเนาะยามร้อนยามร้อนแต่ว่าเขาก็มีดนตรีมามีมองหนังลิ้นนะมีดนตรี เด็กน้อยก็แล่นลิ้นแบบนี้ อากาศดีดีป่ะ คัก เฮ้อบ่แม่นมองอัน ที่เขาตั้งขาวๆอันนี้บ่มองฉีดวัคซีนเหรอ มันบ่แม่นนะมองนี้ มันบ่แม่นอันมองคลินิกนะมองนี้ เดี๋ยวสิย่างก่อน ย่างบนก่อนซะ บ่แม่นดอกอันนี้ทางหลัง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งตะพุ่นก่อน ผ้าปิดปากไปก่อน ผ้าปิดตากับลายเก่า เขาก็สิว่าเสื้อแต่อันเก่าบ่ละเฮาก็สะอยู่ อือ เขาสะซักอยู่ บ่แม่นสะซักอยู่ อืม เดี๋ยวสงสัยมองนี้บ่ เดี๋ยวเธอสิย่างวนให้มันหมด หรือว่ามองนี้วะ มองนี้บ่วะ เดี๋ยวสัเดี๋ยว วนไปเบิ่งกันซะ มันแม่นอยู่บ่มองนี้ รถคือหลายอยู่เด้ล่ะ มองได้ว่า คือมองพ้นบ่วะ ฮอดแล้วพี่น้องแต่บ่แน่เจอ มองนี้บ่หรือมองพ้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปถามเขาก่อนเนาะเอ้าคลิปนี้ไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วสิไปอัน ลงเฟซให้เบิ่งเด้อค่ะคลิปนี้ไว้สำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ